แล้วก็คุณไก่น้ำมนต์สวัสดีค่ะสาวเกิ้งอีกเกิ้งเดินดาวด้วยนะคะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยนะคะพี่เดินผ่องก็สวัสดีค่ะยายไทยพาล้อแฟน ขอบคุณมากๆครับเพจดังปังร้อยล้านทักทายกับพินธัญลักษณ์พินราชสวัสดีครับนะคะตองจันขาล้อทักทายเลขากับคุณติธัญลักษณ์พินราชนะคะเนาะเรื่องเล่าชวนคุยสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะลุงไทยขอบคุณลุงไทยนะคะ ทองจันทร์กรีตาเคเตอร์สวัสดีค่ะยายน้อยนะคะนิโกสวัสดีค่ะคุณทองจันทร์ธัญลักษณ์สวัสดีค่ะกรีตาเคเตอร์นะคะนิโกสวัสดีค่ะพี่สุทธิเสนธรรมดาบอกมาส่งกำลังใจให้นะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่วันเพ็ญธรรมดาด้วยนะคะเพจเปาแฟมิลี่ก็ทักทายแม่ทิพย์แฟนเพจสวัสดีค่ะแม่ทิพย์นะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์บอกยายไทยสวัสดีน้องระดาแฟนเพจบอกสาวเพนสวัสดีค่ะเพจเปาแฟมิลี่บอกคุณอ้วนสวัสดีค่ะพี่บุญเชื้อสุดใจทักทายกับชื่อตุ่นแล้วไงน่ารักป่ะสวัสดีมีก็ทำคนเดียวนะคะมีเวลาลูก เวลามีลูกค้า มาซื้อของบางครั้งเนาะไลฟ์สดอยู่ก็ได้ออกไปขายของด้วยดิออนก็อยากไลฟ์หน้าร้านนะคะเนาะแต่ว่าโทรศัพท์ดิออนคลิปเรียว ตั้งค่าเรียวแล้วได้รอการตรวจสอบนะคะเนาะแต่เวลา รอการตรวจสอบดิออนคิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะคะเนาะแต่เลยแบบตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จนะคะเนาะ ลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจบอกยินดีครับวันเพ็ญนะคะวันเพ็ญธรรมดาก็ทักทายน้องระดาแฟนเพจ นวพรรับชมจากแม่สายค่ะนะคะวิขอบคุณมากๆเลยนะคะบรรยากาศทางแม่สายเป็นยังไงบ้างนะคะน้องระดาแฟนเพจก็ ทักทายคุณวันเพ็ญสวัสดีค่ะสายสุรีเย็นสกุลบอกมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณกำลังใจจาก พี่ชัดเจนมาคอมเมนต์ไว้ที่คลิปของดิออนนะคะดิออนก็จะเข้าไปทางคอมเมนต์นะคะถ้าเกิดเข้าทางอื่นเข้าไม่ได้เลยนะคะเนาะถ้าเกิดจะเห็นนะคะแล้วก็ ตรงที่รอการตรวจสอบเวลาที่แบบดิออนกดเข้าไปดูหรือจิ้มเข้าไปดูนะคะระบบก็อาจแจ้งบอกว่ามีการเปิดผิดพลาดนะคะให้ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะยายน้อย ทองจันทร์ค่ะล้อสวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนนิโกะสวัสดีพี่เพนนีนะคะไม่ใช่เสียงต้นฉบับของเราหรือว่าไม่ใช่เสียงของดีออนชาแนลนะคะอาจจะมีเสียงคนอื่นเล็ดลอดเข้ามาบ้างหรือว่าเสียงน้องสุนัขบ้างอะไรบ้างเสียงจากธรรมชาติบ้างเสียงรถเสียงคุณไก่นวมนสวัสดีค่ะพี่กรีตาครีเอเตอร์นะคะสายสุนีเย็นสกุลก็ยายเพนสวัสดีจ้านะคะกรีตาครีเอเตอร์สวัสดีค่ะน้องตูนน้องระดาแฟนเพจสวัสดีค่ะพี่ขวัญนะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์ก็ทักทายน้องระดาสวัสดีครับนะคะยายไทยพาล้อแฟนเพจก็ทักทายกับ เพจดังปังร้อยล้านบอกอยู่ทุกบ้านจ้าสายสุนีเย็นสกุลสวัสดีจ้าแม่ที่แฟนเพจนะคะธัญญาแฟนเพจบอกมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณกำลังใจจากพี่ธัญญาด้วยนะคะสายสุนีเย็นสกุลก็ยังคงอยู่ที่เดิมค่ะน้องตุ๊กยังเหมือนเดิมนะคะเนาะยังไม่ได้นะคะเนาะพี่บุญลือสวัสดีค่ะทักทายน้องตุ๊กตังน้องตุ๊กตังบอก love love พี่สาวนะคะก็ love love ด้วยเช่นเดียวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับไอ้ตุ่นคนโก้ด้วยสวัสดีครับผมนะคะขอบคุณมากๆนะคะเนาะเริ่มทำตามบอกหนูการแฟนเพจสวัสดีจ้าน้องการนะคะธัญลักษณ์พินราชบอกน้องเสือสุดใจสวัสดีค่ะปุ้ยปุ้ยก็ทักทายพี่นุชน้อย love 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 จ้านะคะเนาะยายยุนค่ะเราบอกปุ้ยปุ้ยรักนะ รักค่ะปุ้ยปุ้ยทองจันทร์ขาล้อบอกเพจสุทธิสอนสวัสดีค่ะเพจดังปังร้อยล้านสวัสดีแม่ใหญ่เพนนะคะบ่าวแอดแฟนเพจก็ส่งยิ้มส่งกำลังใจให้นะคะนะส่งหน้ายิ้มให้ขอบคุณมากๆค่ะบ่าวแอดนะคะน้องเพจสุทธิสอนนะคะธัญลักษณ์สวัสดีค่ะ คุณหนูการคุณธนาวดีเพจบอกคุณยายออนสวัสดีจ้านะคะกรีตาครีเอเตอร์บอกสวัสดีค่ะน้องกีตาร์คนงามแม่ใหญ่ แม่เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะเด็กๆก็อยู่ติดต่อกัน3 วันนะคะอุ้ยขึ้นมาก็ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะไม่มีวันปุ้ยสวัสดีค่ะปุ้ยนะคะเนาะ สาวเพนนีสไปแคนาดาแวะมาอีกร่างค่ะส่งกำลังใจนะคะพี่ดิออนขอบคุณมากๆค่ะน้องสาวเพนนีสไปแคนาดานะฟาล้อแฟนเพจสวัสดีแม่ทิพย์แม่ทิพย์แฟนเพจทักทายน้องกริตาสวัสดีค่ะยายขันแฟนเพจสวัสดีค่ะแม่ทิพย์ธัญญาแฟนเพจสวัสดีค่ะน้องดิออนสวัสดีค่ะพี่ธัญญาขอบคุณนะคะเพจบอกหนูดีใจดีสวัสดีครับยายไทยพาล้อแฟนเพจทักทายกับคุณนวพรทักทายค่ะนะคะแม่เดือนบ้านแปลงก็ทักทายหนูนีสวัสดีค่ะแม่ยายเพนสวัสดีคุณธนาวดีนะคะคุณจริงทินธัญลักษณ์ทักทายสวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนนะคะบ่าวแอดแฟนเพจบอกพี่ธนาวดีสวัสดีครับยายออนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณสุรักษ์น้องกีตาร์นะคะยายไทยสวัสดีบ่าวแอดนะคะน้องแม่ใหญ่บ่าวแอดก็สวัสดีแม่ใหญ่เพนสวัสดีค่ะแม่ใหญ่เพนสวัสดีนุชน้อยนะคะยายออนก็สวัสดียายเพนนะคะยายยูนสวัสดีบ่าวแอดทางนี้เข้ายากนะคะน้องดิออนเข้าตอนนี้บางท่านดิออนก็ต้องใช้แว่นนะคะบางครั้งก็หาคอมเมนต์ไม่เจอนะคะเนาะถ้าหาคอมเมนต์ไม่เจอก็ต้องใช้ไทยแลนด์แฟนเพจนะคะก็สวัสดีทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะก็บางท่านนะคะเนาะแบบดิออนเข้าไม่ได้จริงๆหรือว่าหาคอมเมนต์ไม่นะคะบ่าวแอดแฟนเพจบอกคุณธัญลักษณ์สวัสดีครับคุณทิวายันเจ้าหอสวัสดีเพจดังปังร้อยล้านต้นออดิโอแฟนเพจสวัสดีครับพี่ดีออนสวัสดีครับน้องต้น เข้าทางกระดิ่งก็เข้าไม่ได้อยู่ดีพี่ก๊อฟ <laughs> จริงๆนะคะเข้าได้แค่ ถ้าเกิดจะเป็นเข้าได้ก็ทางโปรไฟล์เพื่อนอย่างเดียวทางเพจค่ะคุณดีออนนะคะขอบคุณมากค่ะคุณไก่แล้วก็คุณไก่น้ำมนต์สวัสดีค่ะสาวเกิ้งอีเกิ้งเดินดาวด้วยนะคะน้องกีตาร์สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยนะคะพี่เดินผ่องก็สวัสดีค่ะยายไทยพาล้อแฟนรุ่นน้อยสวัสดีค่ะพี่บุญเชื้อสวัสดีทักทายกับพี่สมโถนารัตน์ทักทายกอดกอดจ้าเคยบ้านนอกก็ทักทายพี่สมโถนารัตน์สวัสดีครับพี่สมทักทายกับน้องกีตาร์ดาวอนพระไสสวัสดีครับนะคะสาวเก้ยเครื่องเดินดาวสวัสดีค่ะคุณเพจดังนะคะแม่เดือนบ้านแปงก็สวัสดีค่ะเพจดังปังร้อยล้านก็ได้แต่ยืนให้กำลังใจอยู่หน้าห้องนะคะเนาะแม่เดือนบ้านแปงบอกสวัสดีคุณลูกผู้ชายนะคะทองพูนเชื้อมีแดงสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟด้วยนะคะเนาะสวัสดีค่ะแม่เดือนขอบคุณนะคะแม่เดือนขอบคุณมากๆค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจสวัสดีน้องกีตาร์ด้วยครับนะคะพี่ก๊อฟแฟนเพจก็สวัสดีรอบห้องจ้าขอบคุณมากๆค่ะพี่สมโทนารัตน์ก็น่ารักมากๆนะคะวันหยุดก็แวะให้กำลังใจน้องสาวก่อนขอบคุณนะคะแม่อยากเข้าได้ก็ไปอยู่หน้าห้องนะคะ แถบเครื่องมือที่จะให้เราไม่ว่าจะเป็นกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ไม่มีเลยนะคะเนาะภาษีการแม่เปิ้ลขอบคุณมากๆเลยนะคะเพจแม่เปิ้ลนะคะเนาะยายขันแฟนเพจสวัสดีค่ะพี่ธัญญานะคะยายน้อยพาเบิ่งจ้าก็ทักทายพี่สมโทนารัตน์สวัสดีค่ะสายสุนีเย็นสกุลขอเพจเปาแฟมิลี่บอกพี่เพนสวัสดีค่ะเจ๊โยมแฟนเพจบอกทุกคนยืนเรียงหน้ากระดานเจ๊ว่าย่อสวยๆค่ะนะคะ อาจจะยมไหว้รวมหมดทุกคนเลยนะยืนเรียงสวัสดีค่ะยายยูนนะคะเนาะยายยูนค่ะล้อสวัสดีค่ะคุณบุญเชื้อหนูการแฟนเพจบอกเป็นอย่างจ้าอะไรนะ ขอโทษขอไปคุณไก่นวมนสวัสดีค่ะพี่กรีตาครีเอเตอร์นะคะสายสุนีเย็นสกุลก็ยายเพนสวัสดีจ้านะคะกรีตาครีเอเตอร์สวัสดีค่ะน้องตูนน้องระดาแฟนเพจครับชื่อตูนแล้วไงสวัสดีค่ะคุณยายเพนนะคะอวนตะคำจันบอกปุ้ยปุ้ยสวัสดีค่ะเพจแม่เปิ้ลสวัสดีค่ะพี่ตัวตุ่นนะคะเนาะสาวเพนนี เพจแม่เปิ้ลสวัสดีทุกคนค่ะนะคะเนาะสมโทนารัตน์สวัสดียายไทยน้องระดาสวัสดียายไทยนะคะชื่อตุลแล้วไงน่ารักไปสวัสดีค่ะคุณยายค่ะค่ะเด็กบิวตี้แฟนเพจก็ทักทายเพจดังปังร้อยล้านสวัสดีทักทายค่ะนะคะทัศนีสายบุญก็สวัสดีคุณลูกผู้ชายค่ะลูกผู้ชายเลิฟไทยคุณแอดมินของพี่ก็แฟนเพจนะคะเนาะนัทธานุทองภูขอบคุณนะคะปุ้ยปุ้ยบอกแม่เดือนสวัสดีค่ะคุณไก่นวมนสวัสดีค่ะน้องปุ้ยปุ้ยนะคะเจเจสวัสดีค่ะแม่เดือนนะคะเนาะนี้หรือว่าเป็นการมารับชมการไลฟ์สดของดีออนย้อนหลังนะคะเนาะก็ขอบคุณมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะเนาะก็ส่งกำลังใจเติมพลังบวกให้กันนะคะเป็ดเปาแฟมิลี่ก็ทักทายคุณยายไทยสวัสดีค่ะเพจดังปังร้อยล้านสวัสดีครับกับคุณนวพรนะคะพี่ก็แฟนเพจสวัสดีเพจดังด้วยนะคะเนาะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์ก็ส่งกำลังใจทุกๆบ้านครับนะคะเนาะขอบคุณกำลังใจจากพี่สวัยรถตู้ซิ่งด้วยนะคะเนาะเจเจก็สวัสดีค่ะตูนนะคะทักทายกับตูนคุณจอยสวัสดียายออนนะคะคุณจอยสวัสดีพี่ขวัญด้วยดูการก็สวัสดีคุณทองจันทร์แม่ยายเพนสวัสดีน้องนิโกะพี่กีตาสวัสดีแม่จอยพี่ชัดเจนมาคอมเมนต์ไว้ที่คลิปของดีออนนะคะดีออนก็จะเข้าไปทางคอมเมนต์นะคะถ้าเกิดเข้าทางอื่นเข้าไม่ได้เลยนะคะเนาะถ้าเกิดจะเห็นนะคะเนาะมีนิดหนึ่งด้วยนะคะเนาะดูการแฟนเพจสวัสดียายเพนค่ะแม่ยายเพนสวัสดียายค่ะยายขันบ่าวแอดแฟนเพจหมอลำมารักน้องกีตาร์นะคะยายไทยสวัสดีบ่าวแอดนะคะเนาะแม่ยายบ่าวแอดก็สวัสดีแม่ยายเพนสวัสดีค่ะแม่ยายเพนสวัสดีนุชน้อยนะคะยายออนก็สวัสดียายเพนนะคะยายยูนสวัสดีบ่าวแอดทางนี้ ดีออนออนดีมานะคะเนาะเป็ดเปาแฟมิลี่สวัสดีค่ะพี่ดีออนสวัสดีค่ะน้องนุชเป็ดเปาแฟมิลี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะยายไทยพาล้อแฟนเพจสวัสดีเพื่อนก๊อฟวันนี้ไหนเลยที่จะ ไม่มีวันไหนเลยที่จะไม่พูดผิดนะคะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะดีออนชาแนลนะคะเนาะต้องมีผิดราคานะคะพี่ก็แฟนเพจก็สวัสดีกีตาร์คนสวยนะคะแม่เดือนบ้านแปลงก็สวัสดีน้องกีตาร์ค่ะด้วยนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายกันนะคะเนาะก็กับดีออนอยู่ตอนนี้ว่าหรือว่าเดินทางต่อแล้วหรือว่าเพื่อนๆที่มารับชมการไลฟ์สดของดีออนย้อนหลังหรือว่ากำลังใจจากทุกช่องทางด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆวันนี้ดีออนขอตัวชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจก็ทักทายแค่คนธรรมดาสวัสดีครับวันเป็นธรรมดาสวัสดีค่ะทักทายกับคุณปิยวัฒน์ด้วยน้องระดาแฟนเพจก็สวัสดีทุกท่านรอบห้องนะคะวันเพ็ญธรรมดาก็ยินดีบอกหนูการสวัสดีค่ะพี่สมโถนารัตน์ก็สวัสดีเป็ดเปาจ้านะคะเพจแม่เปิ้ลสวัสดีพี่เป็ดเปาจ้าบุญเชื้อสุดใจสวัสดีมีคุณไก่นวมนนะคะเนาะก็สวัสดีทักทายเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะคะไม่ว่าจะรับชมการไลฟ์สดของดีออนอยู่ตอนนะคะเนาะนิโกยามาโตแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณต้นรัฐแฟนเพจสวัสดีวัชิริยาชาแนลนะคะตุ่นคนโก้ก็สวัสดีครับผมแม่เดือนบ้านแปลงนะคะนิโกยาขันพี่บุญลือสวัสดีค่ะธนาวดีเพจธนาวดีเพจทักทาย แม่ใหญ่เพนสวัสดีจ้าต้นโยแฟนเพจทักทายแม่ใหญ่เพนสวัสดีครับผมธนาวดีเพจแม่พี่เดือนผ่องทักทายวันเพ็ญธรรมดาทักทายค่ะพี่เดือนผ่องสวัสดีค่ะกับลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์ด้วยตูนชนะสวัสดีพี่เดือนผ่องสวัสดีแม่เดือนนะคะพี่เล็กบิวตี้ก็ทักทายแม่เดือนสวัสดีค่ะลูกผู้ชายเลิฟไทยแลนด์แฟนเพจก็สวัสดีแม่เดือนนะครับทองคุณเชื้อมีแรงสวัสดีแม่เดือนผู้คนพลุกพล่านหรือว่าอาจจะเสียงเบาหน่อยนะคะถ้าเกิดมีเสียงเข้ามาเพราะว่าบ้านดีออนอยู่ติดถนนด้วยแล้วก็เป็นร้านค้าด้วยนะคะอยู่ติดถนนก็ตามสะดวกเลยนะคะเนาะเจเจเนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเป็น long weekend ยายน้อยพาเบิ่งจ้าทักทายตูนชนะสวัสดีค่ะชื่อตุนแล้วไงน่ารักป่าก็สวัสดีค่ะคุณสายสุนีนะคะชื่อตุนแล้วไงน่ารักป่าบอกปุ้ยบอกหนูการสวัสดีค่ะพี่สมโถนารัตน์ก็สวัสดีเป็ดเปาจ้านะคะ